สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบพี่วายโยอยู่นะคะ วันนี้เป็นคลิปชวนชิมยามดึก แล้วก็เป็นครัวของครัวกลีบทองด้วยค่ะ วันนี้พี่วายโยก็จะมาทอดไปซีแต่เดียวคู่กับนะคะ กินคู่กับยำน้ำยำมะม่วงนะคะ ที่มีน้ำมะม่วงที่มีมะม่วงแบบ ซอยนะไหมคะ แล้วก็มีหัวหอมอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนที่จะมาดู น้ำยำมะม่วงเนี่ย เราจะมา บอกวิธีนะสำหรับลูกค้าที่ได้ซื้อปลาสดไปนะคะ ว่าก่อนที่เราจะนำไปทอดเนี่ยนำไปซีไปทอดเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ต้องเอาปลาอินทรีเนี่ย ปกติแล้วแม่ใช่ไหมคะ จะใส่ปลาอินทรีไว้ในถุงอย่างเงี้ย เราก็ปลาอินทรีเนี่ยแช่ลงในน้ำทั้งถุงเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องเอาปลาอินทรีแช่น้ำแบบทั้งถุงอย่างนั้น โดยที่ไม่แกะถุงแล้วเอาปลาแช่ในน้ำ เพราะว่าถ้าเราปลาโดนน้ำเต็ม แบบจังๆ โดยไม่มีถุงพลาสติกครอบไว้เนี่ย มันจะทำให้เนื้อปลาเละค่ะ เพราะว่าแม่เนี่ยเขาทำให้เป็นชิ้นๆเลยเพื่อเวลาออกช่องฟิตมาใช่ไหมครับ เนื้อปลาก็จะไม่ติดกันด้วย เห็นไหมเนื้อปลาจะไม่ติดกัน อ่ะถ้วยลงดูนะเห็นไหม เห็นไหม นะคะ ก็แช่ไปถุงนี้เลย เพราะจะทำให้เนื้อปลาไม่เละ เวลาทอดก็จะอร่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนทอดเลยจ้า นะสำหรับลูกค้าซื้อปลาสดเนาะ อ่ะ แช่ต่อเหมือนเดิม ค่ะ หลังจากเราแช่น้ำเรียบร้อยนะคะ น้ำแข็งออกหมดแล้วปุ๊บ เราก็เตรียมตัวที่จะเอาปลาอินทรีแดดเดียวเนี่ยมาทอดนะคะ เราไปทอดกันเลยค่ะ การทอดปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรนะคะ เราต้องใช้ไฟกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราทอดไฟแรงเนี่ย จะทำให้เนื้อปลาข้างในมันไม่สุกนะคะ แล้วก็จะไหม้ก่อนที่ว่าเนื้อปลาข้างในจะสุกค่ะ ดูสิคะเหลืองไหม เหลืองมาก กินสวยงาม โอเคค่ะ เดี๋ยวขอทอดปลาก่อนนะคะ ค่ะ คือการทอดปลาเนี่ย เราต้องใช้ใจเย็นๆค่ะ ไม่งั้นเนื้อปลาก็อาจจะเละได้ แล้วก็ มันจะไม่สวยอะค่ะ แล้วก็ไหม้ได้นะคะ บางคนไม่รู้ทอดไฟแรงเลยค่ะ ก็เนื้อปลาเละ แล้วก็ ไหม้ค่ะ ค่ะ ที่เห็นที่พี่วายโยได้ทอดอยู่เนี่ย เป็นช่วงของช่วงแว่นนะคะ เพราะปลาอินทรีจะมีอยู่2ช่วงคือ ช่วง เอ้ย 3ช่วง ช่วงหัว แล้วก็ช่วงลำกลางตัว คือช่วงแว่น แล้วก็ช่วงหางของปลาอินทรีนะคะ โอเค เดี๋ยวไปทอดปลาเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะ รอนะหรอ ค่ะก็มาถึงช่วงทำน้ำยำมะม่วงแล้วนะคะ ก็คือน้ำยำที่จะกินคู่กับปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโย แล้วก็สามารถกินคู่กับปลาทอดราดน้ำปลาทั่วไปได้นะคะ วัตถุดิบมาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบก็มีนี่นะคะ พริกขี้หนูซอยค่ะ แล้วก็หัวหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่เด็ดแช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ แล้วก็มะม่วงซอยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ มะม่วงเนี่ยขอให้เป็นแบบ เป็นโชคอนันต์หรือเป็นม่วงที่มันแข็งหน่อยนะคะ เวลาเราทำน้ำยำเนี่ยมันได้แบบเวลาเคี้ยวจะมีแบบกรุบกรอบกรุบกรอบ โอเคค่ะ เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ ก็เอาน้ำปลานะคะ ใส่ถ้วย เสร็จปุ๊บ น้ำมะนาวบีบไปค่ะ ง่ายมาก ไม่ยากเลยค่ะ อร่อยมากเขาบอก <laughs> น้ำตาลทรายค่ะ น้ำยำมะม่วงเนี่ยมันออกรสประมาณ3รสนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็คนค่ะ คน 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 คนให้น้ำตาลละลายนะคะ วันนี้ลงคลิป มะม่วงปลาหวานไปเนาะ เดี๋ยวก็ต้องลงคลิปนี้อีก อาจจะติดไปแต่ว่า ไม่เป็นไร วันนี้เหนื่อยหน่อย แต่เพื่อผู้ติดตามและเพื่อ FC ทุกคนก็จัดได้นะคะ พี่ก็ชอบเป็นคนชอบหอบข้าวด้วย พอเราปรุงรสเราคนให้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราชิมเนี่ย รสชาติถูกปากเราแล้วปุ๊บ เราก็มาเริ่มใส่เลย ใส่หอมแดงพริกขี้หนูลงไปเลยค่ะ ไม่มีคนถ่ายให้อ่ะ ไม่ชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็คน คน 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 แป๊บนึงเนาะ ไม่ได้เห็นชัดเจน เห็นไหมคะ คน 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 เสร็จปุ๊บ ใส่ ผักชีค่ะ ใส่มะม่วงค่ะ ม่วงซอยนะคะ แล้วก็คนค่ะ เห็นไหมคะ คนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมน่ากินไหมล่ะ สีสันสวย กินกับปลาอินทรีกินกับปลาทอดน้ำปลาเด็ดพอเสร็จปุ๊บ เราก็ โรยด้วย นี่ค่ะ ใบสะระแหน่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอย่าพยายามคนมากนะคะเดี๋ยวมันเนื้อมะม่วงมันจะแหลกแล้วมันก็จะไม่กรอบนะคะน้ำมะม่วงยำเสร็จแล้วค่ะ ค่ะทอดปลาเสร็จแล้วนะคะยำน้ำมะม่วงยำก็เรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะจัดใส่จานสวยงามค่ะเห็นไหมคะ เราก็ต้องเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งคืออะไรไหมคะชวนชิมสิคะรออะไร